อ่าสวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่มุมที่ชื่อว่า
เป็น workshop zone ครับ
Art Workshop Zone นะครับผมนี่นะครับ วันนี้ผมเอาเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ Lee Cooper นะครับ The Cooper Collection นะครับ มา paint นะอ่าเนี่ยนะครับ
เป็นปีเก่าด้วยใช่ไหมพี่
อ่าเป็นปีเก่าซึ่งตัวเนี้ยเขาเลิกผลิตแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่า
ครับ
Lee Cooper ไม่ไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายในไทยแล้วครับผมอ่าครับอ่าเดี๋ยวให้น้องมิกอธิบายรายละเอียดโครงการนิดนึง
ครับผม ก็ ได้เลยครับผม ก็คือคนที่วาดผลงานอยู่ตรงนั้นก็คืออาจารย์สุเทพครับ ผู้ที่มาสนับสนุนของประมูลเพื่อการกุศลนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อครับผม
มาช่วยเวิร์กช็อป paint แจ็คเก็ต
อ๋อครับผม
เมื่อวานไปรอบนึงแล้ว แล้วก็วันนี้มีพาหลานมาด้วย
อ๋อครับผม
ครับ สำหรับโซนเวิร์กช็อปเนี่ยก็คือหา item ยีนมาได้ แล้วก็มา paint กันในงานได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีแต่อยาก
อืม
paint ขอผ้ายีนจากทางทีมงานได้ครับ เดี๋ยวจัดสรรมาให้
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วก็มา paint กันในงานได้เลย
อ๋อครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ๋อแล้วก็มุมมุมนี้ใช่ไหมครับมุมนี้จะเป็น
ครับ ใช่ครับ มุมนี้ใช่ครับใช่ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าสามภาพนี้มีคนจองหรือยังนะครับ แต่ว่าภาพภาพด้านบนเป็นพระพิฆเนศ
อืม อ๋อครับผม
ครับประมูลเพื่อการกุศลพรุ่งนี้
อ๋อครับผม
พี่เอกลองดูใกล้ๆก็ได้ครับ ก็คือว่าเป็นผ้าดำแล้วก็เป็นสีอะคริลิกทองสีเดียว แต่ว่าเป็นการปรับระยะตื้นลึกแสงเงาให้มันเหมือนกับว่า ไม่ใช่งานสีทองสีเดียว
อ๋อเออสังเกตดูว่ามันมีมิตินะมันเหมือนกับ
ใช่ครับมันอย่างแบบขาอย่างเงี้ยครับ
เออตรงบริเวณขาเนี่ยมีการไล่เฉดนะครับเออ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เป็นสีทองสีเดียวด้วยพู่กันสองสองเล่ม
อ๋อได้เหมือนกันแค่สองเล่มเนาะโอ้โอเคน่าสนใจมากว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะลอง
ใช่ครับ
paint ดูด้วยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่า
ได้เลยครับยินดีเลย
เออเราเราจะไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ ลองดู
<laughs> โอเคเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลอง paint ดูครับผม
ครับผม
ออกมาครับเริ่มยังไงก่อนดี <laughs> ตัดเส้นก่อนแล้วครับ
ยังไงก่อนดีพี่ อ่ะก็เดินเส้นขอบมันครับ
เดินเดินขอบบางๆให้ทั่วๆนะฮะ
ก็หนักเลยได้ครับพี่
เอาหนักเลยได้
ครับอย่างสมมติสมมติว่าไอ้ตรงเนี้ยผมจะเดินดูตรงนี้มันเยิ้มๆไปเลยพี่อย่างเงี้ยนะ
ครับครับ อ๋อเยิ้มๆเลยเนาะเออเออผม
อ่าเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวผ้ามันจะซับลงไป
อ๋อเดี๋ยวผ้าก็จะซับลงไปเองอ๋อให้มันนูนๆเงี้ยอ่า
ครับผม อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวมันจะซับลงไปหน่อย
อ๋อครับผม
ไม่งั้นถ้าแต่ของพี่นี่ผ้าเป็นผ้าที่ละเอียด
ผ้าเนื้อละเอียดใช่ไหมครับพี่
<coughs> อ่ามันจะเขียนได้เร็วกว่า
อ๋อเขียนได้เร็วเนาะโอเคดี
เร็วกว่า
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นผ้าดิบไม่ได้ฟอกนะอันเนี้ย
อ่า น่าจะไม่พอ
จะจะง่ายกว่าผ้าฟอกนะ <laughs> โอเคได้ได้
พอพอมันได้ระดับนี้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวอ่าพี่ก็ลองเดินดูครับ
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมลองนะ ครับแล้วก็ในที่สุดนะครับ งานของอาจารย์สุเทพก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ คือ งานเนี้ยนะครับก็คือผมผมมีส่วนร่วมนิดหน่อยคือผมก็ผมก็ช่วยแต้มๆนิดนึงแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคืออาจารย์เกลี่ยสีทำอะไรได้แบบสวยมากโดยที่แบบว่าตรงนี้เนี่ยงานมันเหมือนกับเป็น airbrush เลยนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคือศิลปะจากพู่กันนะแล้วคือภาพรวมของมันเนี่ยมันเข้ากับตัวยีนมากๆเลยนะเนี่ยครับคือแรงบันดาลใจนี่มาจากตัวหัวกะโหลกใช่ไหมครับแล้วก็มีโลโก้ Eakko เนาะครับผม เป็นงานที่ดีจริงๆครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับครับครับเดี๋ยวอาจารย์ฝากถึงผลงานอาจารย์กับร้านนิดนึงครับผม
อ๋อ ก็เปิดชื่อร้านว่า Red Vintage ฮะไอ้ Red Win หนึ่งเก้าหกแปด
เรดวินหนึ่งเก้าหกแปดนะครับอ๋อ
ครับผมผมอยู่พระรามสองนะครับ
อยู่พระรามสองครับผม
ครับผมเอกชัยสามสิบประมาณเนี้ยฮะ
อ๋อครับครับ
ครับผมก็
แล้วก็อาจารย์รับเอ่อ service ด้านไหนบ้างครับก็คือวาดงานบนยีนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ทั้งยีนกำแพงรถยนต์มอเตอร์ไซค์
โอ้
ฮาร์เลย์อะไรพวกนี้ทำหมดครับ
โอ
airbrush
้
ครับ
ยีนกำแพงรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับเออใครมีมอเตอร์ไซค์สวยๆก็คือสามารถที่
ครับ
airbrush บนตัวถังได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับผมทั้งคันครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับนี่ฝีมืออาจารย์ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับผม อ่า
สำหรับคนสายยีนเนี่ยนะผมว่าอันนี้นี่คือเหมือนเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเนี่ยครับก็คือโหโชคดีมากที่ได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ทำให้ยีนของผมตัวนี้มันแบบมัน unique ขึ้นมามากจริงๆนะครับ
ครับ อ่าก็ขอบคุณมากครับที่เอายีนแพงๆมาให้ผมเขียน
โอ้ ยินดีมากหวังว่าในอนาคตเดี๋ยวเราอาจจะได้มา collab งานกันนะครับอาจารย์ครับ
เช่นกันครับได้เลยครับ
ครับผมครับครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผมได้ครับ
ครับผมครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ